สวัสดีครับ หลังคาหลังที่สามก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เชิญมาดูแล้วกันนะครับ มาชี้แจงมาว่าต้องดูตรงไหนบ้างต้องตรวจตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้ เพราะว่าราคาก็เท่ากับหลังแรกนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ประมาณแสนสามนะครับแสนสามกว่าๆหน่อยๆนะครับ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะนะครับ รวมหมดแล้วนะค่าแรงค่าเหล็กค่ากระเบื้องค่าอะไรก็แล้วแต่ค่าช่างค่าอะไรประมาณแสนสามนะครับ ก็เป็นกระเบื้องตาเพชรนะตาเพชรสีเทาพยับหมอกนะครับ เป็นแบบลอนกระเบื้องซีเมนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาบอกว่าเอ้ยต้องตรวจเช็คอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะเพิ่งทำเสร็จเลย ระยะเวลาที่ทำนะเหล็กสองวันนะครับ เชื่อมเหล็กสองวัน แล้วก็ขึ้นหลังคาวันหนึ่งแล้วก็ติดเชิงชายวันหนึ่งติดหลังคากับขึ้นหลังคาวันเดียวกันนะครับ แล้วก็มุงวันหนึ่งรวมเป็นทั้งหมดกี่วันห้าวัน ห้าวันเสร็จนะครับ ก็ถ้าเร็วๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนอื่นที่จะต้องตรวจเช็คก็คือภาพรวมนะนะครับ เดินดูแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเดินดูนะครับแบบเนี้ย แล้วเราก็ เล็งดูนะครับว่ามีกระเบื้องตรงไหนมันแตกมันบิ่นมันเพเยอหรือเปล่านะ ครับ เราใช้สายตาเรามองได้เลยนะนะครับ เนี่ยเดินดูแบบนี้รอบบ้านเลย อาจจะเดิน ห่างจากตัวบ้านหน่อยนะ เพราะว่าจะได้มองขึ้นไปเห็นนะครับ เดินห่างๆหน่อยเนี่ย เราก็จะดูได้ว่ามันเพเยอไหมมีกระเบื้องไหนแตกไหม พวกสันครอบสันอะไรเนี่ยทำโอเคหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูแบบนี้รอบบ้านเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านต่อ มาดูในบ้านก็มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูว่ากระเบื้องมีแตกมีร้าวมีอะไรมั่งหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าหลังคาจะรั่วก็เพราะกระเบื้องแตกกระเบื้องร้าวนี่แหละนะครับ เราก็ตรวจเช็คดูนะครับ มองไปรอบๆ ถ้าเรามุงฟอยล์นะ เราจะมองไม่เห็นเลยนะ เราจะมองแบบนี้ไม่รู้เลยว่ากระเบื้องอันไหนแตกอันไหนร้าวนะครับ เนี่ยยิ่งถ้าฝนตกนะ จะเห็นน้ำซึมเลยอะนะครับ ผมว่าไม่ไม่ใส่ฟอยล์ก็โอเคนะนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าใส่ฟอยล์ก็เพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อตารางเมตร แล้วก็ค่าฟอยล์ก็ประมาณ สามพัน สองสามพัน นะค่าฟอยล์อะนะครับ ก็บวกลบแล้วก็เพิ่มประมาณ ห้าหกพัน นะครับ ถ้าเพิ่มฟอยล์นะ แต่ผมว่าไม่เพิ่มฟอยล์ก็เย็นดีนะ ก็เย็นอยู่นะ พอเราไล่ดูเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีพวกกระเบื้องแตกๆนะครับ แตกเยอะเหมือนกันนะ พวกกระเบื้องแตกๆนะครับ กระเบื้องที่เหลือขยะอะไรพวกนี้ เราต้องให้เขาเก็บนะครับ ให้เขาเก็บใส่กระสอบใส่อะไรให้เรียบร้อยนะ เนี่ยของผมจะให้เขาเก็บใส่กระสอบไว้นะครับ เนี่ย นะครับ ให้เขาเก็บใส่กระสอบไว้ ต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่บอกนะ เขาก็จะทิ้งเต็มแบบเต็มรอบบ้านนะนะ ทิ้งโยนทิ้งแตกโยนทิ้งแตกโยนทิ้งอะไรเงี้ย แล้วตอนเทพื้นตอนทำอะไรพวกนี้ก็มันต้องมานั่งเก็บอีกทีหนึ่งครับ ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีก นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยไล่เช็คดูนะครับ เออ แล้วก็วิธีการดูเชิงชายด้วย เวลาเชิงชายติดเสร็จแล้วนะ นะครับ เนี่ยเล็งดูเชิงชายนะครับ ว่าตรงหรือเปล่านะ การเข้ามุมเข้าอะไรเงี้ยสนิทไหมนะครับ เชิงชายเหมือนกันนะ เชิงชายต้องดูวันที่เขาติดเชิงชายเสร็จนะครับ ก่อนส่งงานเนี้ยต้องมาดูนะครับ เนี่ยไล่ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ เข้ามุมดีไหมยิงดีไหมนะครับ โอเคหรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังรับสมัครอยู่นะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นหนึ่งนะครับ จะเรียนเร็วๆนี้แล้วหนึ่งมีนานี้แล้วนะครับ จะเรียนแล้ว หนึ่งถึงห้า มีนานี้นะครับ ใครสนใจทัก Line มาได้นะครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอนครับ เรียนไปจบคอร์สนี่สร้างบ้านขายได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครสร้างบ้านอยู่เองจริงๆก็เรียนได้นะครับ แบบ แค่รู้วิธีไม่ให้ผู้รับเหมาโกงเรารู้วิธีการดูงานรู้วิธีการอะไรเงี้ยแค่นี้ก็คุ้มมากๆนะราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ ใครสนใจก็ทักแจ้ง Line มาได้เลยครับ โอเคครับ